สบายดี อันนี้ก็คือทอดปลาใส่ใบขี้หูดเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ตำบักหุ่งใส่กระปุ้นแล้วก็ใส่หอย อันนี้ก็คือผักกับของเฮามีสะแงงแล้วก็ผักอีตู่ไทย ของหวานเฮาก็มีหมากนัดเด้อจ้า
นั่งอีกทีก็ได้
อันนี้ก็คือน้ำเป๊ปซี่สาวแสงซื้อสู่กินเด้อจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง วันนี้
สาวแสงมหาไซมากินข้าวเช้านำจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าฝากซองเพิ่นเด้อสาวแสงมหาไซ
แสงมหาไซ
สบายดีเด้อ FC ทุกคนเด้อเอาปลามาดูจะตอนจะได้กินข้าวกันมา
เออตอนปลามา
มาพี่น้อง
อ๋อไปทำ เอาหยิบตามก็ได้
ได้
วันนี้มาภาคสองน้ำสาวอึ้งเด้อจ้า
แสงมหาไซฝากติดตามเพิ่นเด้อ มากินข้าวเช้าพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่กระปุ้นทอดปลาทอดปลาใส่ใบขี้หูด มันมีอย่างสู้สาวแสงกินพี่น้อง
เตรียมผักสะแงง
ผักแห้งแซ่บอะ
ปลูกเอา
เอามาปลูกบ่เอาบ่
เอา
เอาจะให้ มันมีอย่างเป็นของฝากน้องมีแต่ผักสะแงง
มันก็เข้ากันอยู่ อ๋อเขาเรียกว่าตำบักหุ่งไง
แซ่บเลยนะ ชิม มาเด้อจ้าพี่น้อง
ใส่มือเลย
ไปมือ เนี่ยมาเอาเก็บ
เอามาเลย ยืนเอาเลย ก็เพลงอย่างใต้ หืม เล่นโทรศัพท์แล้ว รับละ ตัวป่วนเขารับนะพี่น้อง แซ่บสีมือสาวแสง
ยามได้เดสิตกหวานฝน
มันสินนะ
การขอพรรษาผมจ้ะ
รถไถพี่น้องหาได้แหละมุ่งบ่เพียจะมาไถให้แล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วง
จกให้นาบะ
น่า สี เฮ็ดบ่หลายนะเฮ็ดสีให้
เฮ็ดสีให้กับยังบ่ได้เขา40เป่าจ้ะ
บ่ได้เฮ็ดเอาข้าวปุ
เชื่อบทาย
สิไปลงหน้าเต้า
เขาหน้าแซงบนนี้เขาเท้าเรือ
เข้าหน้าตา ลืมเขาเปาแสน
อืม
เดี๋ยวนี้มีแต่28นะ
หึ
โลนึง28,000นะ
นี่นะ
เออ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
มาแล้วจ้า
ขอบคุณบีบ ไม่
โอ้ย
โลนึง5,000หรอคุณ
8,000
โล 8,000
แปด 8,000
ตำส้มต้อย หากระตื่นนอน มันเสียงไก่ตัวเบิ่ง
เสียงยาวอ่ะ
เคยมาวะ
เสียงห้าวจืดอะ หมูแต่ละคนค่ะ จืด เอามาที่หัว จ้ะ ใช่ปะ
กินอยู่ห้างจานหนึ่ง5,000เหมือนกันเนี่ย
เป็นจ้ะ
หุ่นเนาะ อยู่บ้านบ่เขียวหลายได้พี่น้อง
จะบอกมาปลูก น้ำมันท่วม
มันจะกุ้งยักษ์ได้เสร็จ มันเป็นดินแห้ ยักษ์อีกแบบนึงอีก
คุณลงเลิกแล้ว
ปลูกกลุ่มเดียวมันใหญ่มันยอดมันยอด
คุณเลิกแม่นงจะเอาดินมาอื่นมาใส่นะ
ดินทรายไม่ได้เนาะ
คุณเลิกแล้วเอาเครื่องเอาขี้งัวมันยังมาใส่ เอาดินข้างอื่นมาใส่มันคิดแล้วก็ ว่า
ตอนไว้มันมี มันจะมาประมาณนี้
บ้านเฮากับน้ำท่วม พวกใหญ่หนึ่งตายน้ำท่วม
อืม ดินบ้านตัวละงาม
งามแต่น้ำท่วม
งามน้ำท่วมนี่ค่ะ <coughs> ปลูกบ่งามแต่ว่าน้ำบ่ท่วม
มันกิน
มันเป็นหิน แต่ฝุ่นเรา สิกล้าไหมอยู่
คือตัวกาน้ำเดียวเขา
<laughs>
แซ่บแฮงพี่น้อง
แซ่บ ข้าวเช้าสาวอึ่ง 10 โมงกัน ลุกมาก็ซักเครื่องซักของ ถูเฮือนถูชานเนาะ เมี้ยนเฮือน ซักผ้า ลงหดผัก ลงหดเบี้ยไม้ เบี้ย หลายมื้อสิไปซุ่มกันอยู่ห้วยเย็นพี่น้อง พาตีกอล์ฟไป
แกงไม้เนาะ
แกงไม้บ่ แกงไม้ตำบักหุ่งเนาะ
แกงหน่อไม้สิบ่อึดบ่ หาหักเอาเลยนั่นน่ะ
เอาเตาเอานั่นไป ใส่ซาเล้งเข้าไป
น้ำก็ต้มข้าว
เอาเสื้อไปจากกองหนึ่งนะไอ้เดียว
ที่เขารีไปทางไหนอะ
เห็นข่อยแล้วบ่
บ่เห็นคือเก่า
บ่เห็นคือเก่า ยินเสียง
ยินแต่เสียงบ่เสียง อึ่งเผ็ดพี่น้อง แซ่บๆ เนาะ
เอาบ่เผ็ดไปเลย ก็เผ็ดจนได้
อิดว่าบ่เผ็ด มันนี่เผ็ดเด้อ บ่เผ็ดห้าวเนาะ มันคือเผ็ดสด คันไปกินข้าวป่าแซ่บ กินหยังก็แซ่บ ถ้าไปกินอยู่ในฮ้าน อยู่ในอันนั้นแบบบ่แซ่บปานใดเด้ ก็คือกินอยู่ป่า มันแบบว่า คนบ้านนอกเข้าในเมืองนะ กินหยังก็อายหมู่ เป็นอันบ่แซ่บหยังก็ คันกินอยู่ป่า กินแนวใดก็ได้ ยันได้ว่าหมู่บ่เห็นนะ คือว่าแซ่บ ตามใจตัวเอง เฮาดีก็อยู่นี่แหละพี่น้อง ถ้ากินดังกล้องนี่นะ
กินอย่างเดียว
ใต้เผ็ดบ่ได้ อิ่มละ ทอดปลานิลเนาะ
เกี่ยวกับบอกกับพูด นั่น ชวนจะไปหาหน่อไม้มาเฮ็ดอันนั้นอยู่ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้บ่อนเฮาไปหานะ หาใส่ซาเล้งมา
หาหลายเทื่อ ให้กินให้แซ่บ แดดมันพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก ฟ้าลงอาบน้ำบ่ ฟ้าเห็นแล้วลงน้ำ
บ่มีน้ำอยู่นะ มาดูบ่ล่ะ
สบายดีน้องก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า แล้วก็
สาวแสงมหาไชนี่เด้อจ้า
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย